อ่ะขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาสอน scout มิก้าชูนวลศรีนะครับ นักเตะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะฮะ มาเริ่มกันเลยฮะ อย่างแรกให้ท่านผู้ชมไปประมูลทรูแบงค็อกมาก่อนเลยฮะ เนี่ยครับ เนี่ยทรูแบงค็อก เมื่อได้ทรูแบงค็อกแล้ว ใช้เอเชียนี่ฮะ เอเชีย แล้วก็ อ่า heading heading ทรูแบงค็อก แล้วก็เอเชีย สามอย่าง มิก้าชูนวลศรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะ มิก้าชูนวลศรี เคยติดทีมชาติไทยนะ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวผมจะมาสอน scout ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ